พับกิมจั๊วยังไงไม่ให้หลุด สำหรับไหว้บรรพบุรุษ ไหว้วิญญาณค่ะ พับให้เป็นทรงกลม พับให้ลึก และซ้อนกันเยอะหน่อยนะคะ แค่พอนิ้วเราใส่เข้าไปได้นะคะ จับให้มั่น ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง จับให้มั่นนะคะ แล้วก็กดปลาย ถ้าอีกด้านหนึ่งเขาจะไม่ขยับก็รีดตรงปลาย ให้เขาเป็นจุดกึ่งกลาง รูดจากตรงกลางข้างล่างขึ้นไปหายอดอย่างนี้นะคะ สองข้างจับปลายนิดนึง ทีนี้ด้วยความที่กระดาษเขามีลักษณะพิเศษ มีความแข็งค่ะ พอเราบีบเขาก็จะอยู่ตัว แล้วก็สามารถเอานิ้วชี้สอดเข้าไปด้านใน เพื่อที่จะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ รูดจากตรงข้างล่างขึ้นไปถึงด้านบน อย่างนี้เราก็จะได้ทรงกลมแล้วก็แข็งแรงไม่หลุดค่ะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการใส่ในเครื่องกงเต็ก ถ้าเราทำมันไม่ดีจะหลุดตลอดเลยค่ะ ลองทำดูกันนะคะ